สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld
เราไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าเราจะต้องเจอกับเหตุการณ์อะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้เรารับรู้ได้ว่าโลกรอบตัวของเรานั้นไม่ได้มีแต่เรื่องที่เลวร้ายเสมอไป สุนัขตัวนี้นั่งจ้องมองฝาท่อระบายน้ำทุกวันทุกวันราวกับว่าข้างล่างมันมีอะไร ผู้คนนะคะที่เดินผ่านไปมาที่บริเวณถนนเฟทิเยของเมืองอิสมิตในประเทศตุรกี ต่างก็พากันสงสัยเจ้าแอนนี่ สุนัขจรตัวหนึ่งที่เอาแต่จ้องมองเข้าไปในท่อระบายน้ำทุกวันทุกวันว่ามันทำอย่างนั้นไปทำไม ยิ่งมีนักท่องเที่ยวนะคะถ่ายรูปเจ้าแอนนี่ที่กำลังจ้องมองไปที่ท่อระบายน้ำอย่างใจจดใจจ่อมาลงสื่อโซเชียลมีเดียก็ยิ่งทำให้ผู้คนนั้นพากันตั้งข้อสงสัยไปต่างๆนานาคนกลุ่มหนึ่งนะคะสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะกลิ่นของท่อระบายน้ำหรือเปล่าที่ดึงดูดให้เจ้าแอนนี่มีพฤติกรรมแบบนี้ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คิดว่าหรือว่าข้างล่างจะมีสิ่งมีชีวิตอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวไปมาทำให้มันสนใจก็ได้ ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็มองว่าข้างล่างอาจจะมีแสงวับวับแวมแวมที่สะท้อนลงไปที่ผิวน้ำทำให้แอนนี่ให้ความสนใจ ซึ่งหลายๆคนนะคะที่ผ่านไปมาบริเวณนั้นก็พากันไปจ้องมองตามเจ้าแอนนี่ แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรเลย นอกจากความมืด บางคนนะคะถึงกับขนาดแนบหูฟัง แต่พวกเขาก็ไม่ได้ยินอะไรเลย จนในที่สุดก็มีคนไปตามตำรวจดับเพลิง มาช่วยเปิดตะแกรงเหล็กของฝาท่อระบายน้ำนะคะ เพื่อที่จะดูว่าข้างในนั้นมีอะไร ซึ่งภายหลังจากที่ตำรวจดับเพลิงได้เปิดฝาท่อออก พวกเขาก็เอาไฟฉายส่องลงไป แต่พวกเขาก็ไม่พบอะไรเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งเมื่อเอาฝาท่อนะคะ มาปิดเอาไว้เหมือนเดิม เจ้าแอนนี่ก็ยังคงมานั่งมองที่ท่อระบายน้ำอยู่เหมือนเดิม ราวกับว่ามันนะคะกำลังเฝ้าอะไรบางอย่างอยู่เลยนะคะ ในขณะเดียวกันโซฟีสาวน้อยใจบุญคนหนึ่ง ที่เธอนั้นชอบเอาอาหารมาเลี้ยงสุนัขจรจัด เมื่อเธอเห็นรูปเจ้าแอนนี่ในโซเชียลมีเดีย เธอก็จำมันได้ว่าแอนนี่ก็คือสุนัขตัวหนึ่งนะคะ ที่ชอบมากินอาหารที่เธอนำมาให้ทำให้เธอสังเกตเห็นว่าช่วงนี้แอนนี่นั้นไม่ได้กินอาหารที่เธอให้จนหมดเหมือนกับสุนัขตัวอื่น เธอจึงให้ชิ้นเนื้อชิ้นหนึ่งกับเจ้าแอนนี่ไป แต่แทนที่แอนนี่นะคะจะกินเนื้อที่เธอให้ มันกลับคาบชิ้นเนื้อชิ้นนั้นเดินหนีออกไปอีกทางหนึ่ง เธอจึงรีบตามเจ้าแอนนี่ไปในทันที แอนนี่คาบเนื้อก้อนนั้นมาที่ท่อระบายน้ำที่มันชอบมานั่ง โซฟีสังเกตเห็นว่าแอนนี่นะคะกัดเนื้อที่เธอให้ออกเป็นชิ้นๆ จากนั้นมันก็ทิ้งชิ้นเนื้อลงไปในท่อระบายน้ำ และเมื่อโซฟีเห็นแบบนั้น เธอก็เลยรีบแจ้งตำรวจดับเพลิงให้มาเปิดฝาท่อดูอีกครั้ง เพราะคิดว่าในท่อระบายน้ำจะต้องมีสัตว์อะไรบางอย่างอาศัยอยู่แน่ๆ ตำรวจดับเพลิงนะคะ กลับมาที่ท่อระบายน้ำอีกรอบ คราวนี้พวกเขาใช้อุปกรณ์ก้านยาวๆ ราวๆ 3-4 เมตร ผูกเข้ากับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็แหย่ลงไปในท่อ พร้อมทั้งควานเข้าไปถ่ายในท่อระบายน้ำที่ตานั้นมองเข้าไปไม่ถึง พร้อมทั้งอัดคลิปวิดีโอนะคะเอาไว้ตลอดเวลาที่แหย่ไม้ลงไป และแล้วความจริงก็ปรากฏค่ะ เมื่อตำรวจดับเพลิงนะคะนำโทรศัพท์มือถือที่ลงไปถ่ายวิดีโอในมุมที่มองไม่เห็นภายในท่อระบายน้ำพวกเขาก็ได้รู้ว่าความจริงแล้วแอนนี่มานั่งเฝ้ามองอะไรในทุกๆวันที่ท่อระบายน้ำแห่งนี้คำตอบนะคะก็คือภายในนั้นมีลูกแมวตัวเล็กๆ5ตัวด้วยกันอาศัยอยู่ข้างในโดยที่ก็ไม่รู้ว่าแม่ของมันนั้นอยู่ที่ไหนตำรวจนะคะก็เลยจัดการรื้อท่อระบายน้ำแล้วก็นำลูกแมวที่ผอมโซและหวาดกลัวออกมาได้ทั้งหมดนะคะทำให้ไขปริศนาเจ้าแอนนี่ไปได้ในที่สุดนั่นเองซึ่งเรื่องนี้ก็จบลงอย่างแฮปปี้ค่ะโดยทั้งตำรวจและก็ชาวบ้านต่างก็ช่วยกันแบ่งลูกแมวน้อยที่น่าสงสารไปเลี้ยงกันคนละตัว2ตัวนั่นเองนะคะ
ชายคนนี้พาสุนัขของเขาไปที่ทะเลสาบทุกวัน เป็นระยะเวลากว่า1 ปีแล้วสำหรับคนรักสุนัข พวกเขานะคะไม่ได้มองพวกมันเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยง แต่มันเปรียบเสมือนคนในครอบครัว เช่นเดียวกันนะคะกับเรื่องราวของชับ สุนัขวัย 19 ปี ที่ป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมและอักเสบเรื้อรังในสุนัขที่แก่ชราทำให้ชับเจ็บปวดทรมานกับโรคร้ายนี้เป็นอย่างมากจนไม่สามารถที่จะนอนหลับได้ เดินก็ไม่ไหว และไม่อยากกินอาหาร นั่นนะคะจึงทำให้ร่างกายของชับอ่อนแอลงทุกวันทุกวัน จอห์นอังเกอร์ ชายผู้เป็นเจ้าของสุนัขตัวนี้ เขาไม่มีเงินมากพอที่จะนำชับไปรักษาด้วยเลเซอร์ เพราะเป็นทางเดียวนะคะที่จะช่วยให้ชับนั้นดีขึ้น นั่นก็เป็นเพราะค่ารักษาต่อคอร์สต้องใช้เงินราวๆ200 เหรียญดอลลาร์ สัตวแพทย์นะคะจึงให้จอห์นทดลองด้วยการใช้ยาแก้ปวดให้กับชับก่อน และก็ดูผลราวๆ2 อาทิตย์ ถ้าร่างกายของชับไม่ตอบสนองต่อยา การฉีดยาให้ชับตายอย่างสงบ หรือการการุญยฆาตก็คงจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด เพื่อหยุดการต้องทนทุกข์ทรมานกับความเจ็บปวดของชับ จอห์นรู้ดีว่าเวลาของพวกเขาใกล้หมดลงแล้ว แต่เขาก็ยังพยายามทำทุกวิถีทางที่เขาทำได้ เพื่อที่จะยื้อเวลาให้ได้อยู่กับสุนัขที่เขารักเหมือนลูกให้ได้นานที่สุด ทุกๆเย็นนะคะ จอห์นจะพาชับไปที่ทะเลสาบ เพราะที่นี่มันทำให้ชับได้ผ่อนคลายและหลับสบาย ภายในอ้อมกอดของจอห์นแม้จะเป็นเพียงระยะเวลาสั้นๆ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงต่อวันก็ตาม จอห์นได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน เขาทำมันทุกวัน นานนับปี เพื่อให้ชับนะคะ รู้สึกสบายขึ้น เจ็บปวดน้อยลง ร่างกายแข็งแรงขึ้น มีความสุขมากขึ้น และจะได้มีชีวิตอยู่กับเขาได้นานขึ้น ซึ่งถ้าเราแก่ชราและเจ็บป่วย เราก็คงต้องการสิ่งเหล่านี้ เพื่อจะได้อยู่กับคนที่เรารักให้นานที่สุด ฮันน่าซึ่งเป็นช่างถ่ายภาพอิสระมืออาชีพ เพื่อนสนิทที่รู้จักกับชับและจอห์นมาเป็นเวลา 7 ปี เธอรู้ดีว่าเวลาของทั้งคู่คงเหลืออีกไม่นาน เธอนะคะจึงได้ถ่ายภาพพวกเขาทั้งคู่ ในขณะที่ชับนอนหลับในอ้อมกอดของจอห์นอยู่ภายในทะเลสาบ ในเย็นวันที่ 1 สิงหาคม ปีค.ศ. 2012 จากนั้นเธอก็ได้นำภาพไปโพสต์ขึ้น Facebook ของเธอ เมื่อวันที่ 2 สิงหา ปีค.ศ. 2012 เหมือนที่เคยทำเป็นปกติ และนี่นะคะก็คือที่มาของคำว่า ภาพเปลี่ยนวิถีชีวิตของคนหลายล้านคนหมาแมวอีกหลายล้านตัว รวมทั้งเปลี่ยนอนาคตของชับและจอห์นก่อนที่จอห์นจะต้องตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ทำให้เขาต้องใจสลายเพียงไม่กี่วัน ภายใน1สัปดาห์ ภาพของพวกเขาก็ถูกแชร์ไปจำนวนมาก จนทำให้มีผู้เข้าชมภาพนะคะมากกว่า 3 ล้านคน และมีคนที่แสดงเจตจำนงจะช่วยเหลือและบริจาคเงิน เพื่อช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับชับจำนวนมาก อีกทั้งยังทำให้ชับและจอนกลายเป็นข่าวดัง ถึงขั้นมีสื่อนะคะ ติดต่อไปเพื่อออกรายการโทรทัศน์ การช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าหลั่งไหลมาจากทั่วทุกมุมโลก ทั้งเงินและสิ่งของทำให้จอนมีเงินไปรักษาชับด้วยเลเซอร์ และอาการของชับนะคะ ก็ค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จอนได้พิสูจน์สิ่งหนึ่ง ให้โลกเห็นว่าคำพูดที่ว่าหมาเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ และเขาทำยิ่งกว่านั้น เขาแสดงให้เห็นว่ามนุษย์เองก็สามารถตอบแทนกลับไป โดยการเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของหมาได้เช่นกัน ชับนะคะได้มีชีวิตอย่างมีความสุขอีก1ปี จากที่ในตอนแรกคาดว่าน่าจะไม่เกิน2สัปดาห์ อีกทั้งชับยังมีอายุยืนมากกว่าหมาตัวอื่นๆถึง4ปี นั่นก็เป็นเพราะความรักและความเอาใจใส่ดูแลของจอนนั่นเอง ชับเสียชีวิตลงนะคะ เมื่อวันพฤหัสที่ 18 กรกฎาคม ปีค.ศ. 2013 ด้วยวัย 20 ปีกว่า ในวันสุดท้าย เขาก็ยังได้ลงเล่นน้ำในทะเลสาบกับจอนเหมือนที่เคยทำทุกวัน ชับคงจากไปพร้อมกับความทรงจำที่ดี พวกเราเองนะคะก็คงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านั้น เพราะในวันสุดท้ายของเรา เพราะมันไม่มีอะไรที่เราจะรักษาเอาไว้ได้ หรือนำไปด้วยได้ นอกจากความทรงจำใช่ไหมล่ะคะ ขอบคุณข้อความดีๆ จากคุณพิชัยศรีสวัสดิ์จากคนสามัญบล็อกโพสต์ด้วยนะคะ หากว่าชื่นชอบคลิปนี้นะคะแอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ